สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกทุกคนนะว่าทำไม แม่บุตรไม่ค่อยไลฟ์เลยช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ เน็ตไม่มีค่ะ <laughs> นะ เน็ตไม่มีนะคะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะ ก็มันเป็นเขาเรียกว่า เป็นช่วงที่เราต้องประหยัดนะทุกคนนะคะ ก็เลยนะคะ ไม่จำเป็นก็จะไม่เติมเน็ตนะคะนะคะ บางทีวันหนึ่งเนี่ยเติมไป หรือว่าหนึ่งวันเนี่ยก็ เกือบได้อาหารทั้งสองมื้อเนาะทุกคนนะคะนะคะ เราบ้านนอกบ้านนาอย่างนี้เนาะนะคะ ว่า บางทีมันไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมาย หรือว่าได้กลับมามันไม่คุ้มกันเราก็จะไม่ไลฟ์นะคะทุกคนนะคะ ถามว่าคิดถึงทุกคนไหมคิดถึงนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เนาะนะคะทุกคนนะคะ มันรู้สึกว่ามันมีแต่หมดนะคะ ในยุคประหยัดเราก็ต้องประหยัดนะคะ ทุกคนก็เลยมาบอกให้รู้ว่าเออทำไมไม่ค่อยเห็นแม่บุตรเลยนะก็เลยทำคลิปแทนนะทุกคนนะคะ อันนี้ทำคลิปไว้นะคะทำคลิปอัดวิดีโอไว้นะคะ เสร็จแล้วก็พอไปทำงานเราก็ใช้เน็ตในที่ทำงานนะคะ ก็ โพสต์นะคะโพสต์นะคะเป็นการ บอกเพื่อนๆไปนะก็เป็นคลิปนะ ต่อไปก็อาจจะเป็นแนวคลิปยาวนะคะ แนวคลิปยาวนะคะ อาจจะไม่มีช็อตแล้วนะคะอาจจะไม่มี คลิปสั้นนะคะให้ทุกคนได้ดูนะคะ เป็นแนว คลิป ยาวนะคะประมาณ 7 นาทีขึ้นนะคะ แต่ถามว่าคลิปยาวมีคนดูไหมนะคะ ถ้าเนื้อหาไม่ค่อยได้ประโยชน์นะคะเพื่อนๆก็จะเลื่อนผ่านนะ จะเลื่อนผ่านไม่ค่อยมานั่งดูอะไรคนบ่นคนพูดอะไรหรอกนะคะนะอันนี้เป็นของคลิปยาวนะแต่ถ้าคลิป short เนี่ยก็คือ ยังไงเสียคือระบบดันผ่านปุ๊บนะคะ มันก็แค่ ไม่กี่วินะ ก็คือดูจบนะ ก็คลิปเราก็สามารถที่จะประมวลผลได้นะคะ ก็ทำให้เกิด มียอดคนดูมียอดวิวเข้ามานะคะ อันนี้ก็ พอศึกษาแล้วก็พอทราบ โดยประมาณอยู่นะว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลย มาบอกเพื่อนๆนะคะว่า ทำไม จริงๆนะคะ ถ้าแบบเราไลฟ์นะทุกคนนะ เพื่อนที่เข้ามาอย่างน้อยนะคะ อย่างน้อยที่สุดก็หนึ่งท่านนะ ที่แบบ เข้ามา ตามอะไรเราเงี้ยอย่างเราสวดมนต์นะคะ ก็ เพื่อนเห็นหรือว่าทุกคนเน่ยเห็นเราก็อาจจะด้วยความสงสารด้วยความเมตตาหรือว่าด้วยศีลเสมอกันหรืออะไรไม่ทราบนะก็จะติดตามแล้วก็ทักทายพูดคุยนะคะ อันนี้เป็นข้อดีในการไลฟ์นะคะ แต่ ถ้าเราเป็นคลิป short เนี่ยส่วนมากก็ไม่ค่อยนะไม่ค่อยมีผู้ติดตามเท่าไหร่ถ้าเราจะทำคลิปสั้นแล้วก็หวังว่าจะได้เพื่อนผู้ติดตามกลับมา ก็ไม่ค่อยนะคะไม่ค่อยนะคะ ไม่ค่อยได้นะคะ แต่ถ้ายิ่งคลิปยาวอย่างนี้ด้วยแล้วก็ ยิ่งไม่มีนะคะถ้าเนื้อหาสาระที่มันไม่ตรงใจคนดูนะคะเขาก็จะเลื่อนผ่านเนาะดูอะไรนะพอยุคสมัยนี้มันเป็นยุคที่ เขารีบเร่งรีบร้อนกันนะก็ไม่ได้มาแบบใช้เวลาแบบเยอะๆมาดูอะไร ไปเรื่อยๆไม่ได้นะคะทุกคนนะอันนี้ก็ด้วยความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันเวลาเขาไปดู คลิปดูอะไรของทุกคนเนี่ย คลิปไหนที่มีเนื้อหาสาระดีๆเราก็จะหยุดดูนะเราก็จะฟังแต่ถ้าคลิปไหนที่ดูว่า มันไม่ค่อยรู้เรื่องฟังไปก็ฟังไปแบบได้แต่น้ำไม่ได้เนื้ออะไรเงี้ยนะเขาก็จะเลื่อนผ่านกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ มาเกริ่นไว้ก่อนว่า ต่อไปก็อาจจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะคลิปวิดีโอ วันละคลิปนะคะวันละคลิปนะ เป็นไปได้เนาะนะคะก็วันละคลิปก็จะโพสต์นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่ยังแบบคิดถึงแล้วก็ ยังติดตามผลงานไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปวิดีโอหรือว่าไลฟ์นะที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทายบางคนก็บอกแม่หายไปไหนบางทีเนาะนะบางทีก็ คุณยายทำอะไรนะบางทีไลฟ์สดอยู่ก็จะถามว่าคุณยายทำอะไรเหรอนะบางทีเขาอาจจะไม่เคยเห็นเนาะ เด็กในเมืองเด็กกรุงเทพเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยเห็นว่า เขาเห็นแต่สวดมนต์ก็สวดในวัดกันเนาะเขาไม่เห็นอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเข้าใจเป็น เขาทำอะไรกันพิธีอะไรนะบางทีก็แบบเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็ธรรมดาธรรมดาไม่ได้แบบ ต้องแต่งตัวให้มันเป็นการไหว้พระสวดมนต์ต้องแบบต้องมีชุดมีอะไรของเขานะอะไรเงี้ยนะ คือบางทีเราเอาแต่ใจเป็นหลักเนาะทุกคนเนาะเอาใจเป็นจุดศูนย์กลางนะคะเราไม่ได้มา พิจารณาถึงว่า เครื่องนุ่งห่มอะไรที่มัน ขอให้มันมิดชิดขอให้มันเป็นชุดที่สุภาพดูแล้วก็ สุภาพแล้วก็สวดมนต์ได้แล้วเพราะว่าเราสวดก่อนนอนนะคะทุกคนนะสวดก่อนนอนทีนี้ถ้าเราจะทำคลิปนะทำคลิปยาว แล้วก็จะสวดมนต์ทุกวันมันก็จะเป็น เนื้อหาหรือว่ามันเป็น คำพูดซ้ำๆเดิมๆนะก็อาจจะทำให้ เป็นคลิปที่ ฟีดเขาไม่ดันให้เนาะนะคะ ก็อาจจะนะคะโดน ทางระบบเขาไม่ดันคลิปให้เรานะก็ทำให้แบบไม่มีคนเห็นเหมือนกันนะอันนี้ก็ มาบอกกันนะเผื่อทุกคนแบบนี่ไงคุณยายคนเนี้ยที่เคยไลฟ์สวดมนต์อยู่นะวันนี้ทำไมเห็นอย่างนี้ทำไมมาอยู่อย่างนี้นะก็วันนี้ก็มาบอกกันนะในเรื่อง ไลฟ์นะก็พักก่อนระยะหนึ่งเนาะด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยคุณยายก็ยังไม่อยากจะ เติมเงินหรืออะไรเยอะนะถ้าเติมเยอะเพื่อเอาแบบกิ๊กเยอะนะให้ระบบมันแบบเขาเรียกว่า ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องใช้เงินเยอะนะต้องใช้ ค่าใช้จ่ายเยอะนะก็ไม่ทำนะคะ ก็บอกกันวันนี้นะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ติดตามกันนะคะ ก็ทักทายกันใน คอมเมนต์ก็แล้วกันเนาะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะนะคะ สวดมนต์จบแล้วนะคะวันนี้นะ